ใจเงียบหน่อยเม่อกี้แอบฟังอยู่ก็ถามว่าใครไม่กลับใช่ไหมครับเทนนี่ขายนะอะไรนะครับโอ้ยลงทุนนั่งถึงบอกว่านี่เงียบเงียบเลยกระเบื้องสิเมื่กี้คุยเมื่อกี้คุยอะไรมาปีก็นะครับ เมื่อกี้ก็พูดเรื่องนะครับก็เมื่อกี้ก็โปรโมทนะครับโปรโมทโปรโมดอ่ะอเบมริกันเดี๋ยวอเมร์กันบุตรด้วยนะโอเดูเนี่ยดูดูแลหรือยังว่าร้องเพลงอะไรได้ไม่ได้อ๋อให้ดูอย่างเดียวดูเหมือนจะไม่ได้เลยครับเฮียอันนี้ต้องให้หน้าที่เฮียคนเดียววแล้รับปากอ๋อพี่ แล้วก็ที่พูดเรื่องไปก็พูดเรื่องวันแม่ครับวันแม่ที่บอกที่คนดูบางตาเพราะอะไรเพราะเป็นข่าแม่รับเฮ้ยไม่บางไม่บางไม่บางอะไรกันมาคนนี้อย่างไรก็ตามเชิญครับคนนี้ถือว่าร่ำรักกันจริงถูกอะไรครับ แน่วแล้วครับเดี๋ยวผมขอถามครับคุณสองคนก่อนเคยมีความฝันกันหรือเปล่าครับเคยมีครับผมฝันก็อยากเป็นอะไรครับฝันก็อยากเป็นตำรวจมาตามสเต็ปเด็กรู้บาลมากมั้งเลยไม่งานไม่ทหารเป็นตำรวจเป็นเป็นหมอนี่เหมือนไม่ตัวเดียวเดี๋ยวมาถามก่อนอยากเป็นอะไรครับ อยากเป็นเอาจริงๆตอนเด็กๆตอนไหนา็เลยคือเอาเล่นๆแหละครับก de ็อยากเป็นตำรวจนะครับน well, um, so ้องฟังฟ so, ังพี่คือพี่นะโดนผมโดนดึงไปตลอดเลยแล้วคิวเลยครับอยากเป็นอะไรตอนเด็กอยากเป็นเคสจะเป็นทหารครับแล้วอะไรเนี่ยแหละตอนเด็กๆอยากอยากเป็นอะไรหมอหนโรนพยาบาล เป็นบ <Cornell> ุรุษพยาบาลแก้ทันนะแก้ทันนแก้ทันนแก้ทันนะเผื่อเผื่อเผ่อเผื่อน่ารัผมไปอินสุดไปที่พวกเัจเป็นลมอีกครั้งนึง ก็การแบองนีไม่ใชีคาสดร์ผมเป็นเรืงเดียวนะ